แต่อะไรแต่แต่อะไรแต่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 อ่าดีแล้วดีแล้วทุกคนอ่าอันนี้ก็ไฟ ว้าวอันนี้ก็ไฟโอ้มีอะไรมากมายเฮ้ยสวัสดีครับบอนนี่มาทำอะไร อ่ามือลื่นมือลื่นอ่าอ๋ออ๋อนี่ใส่หน้ากากอ๋อถ้าเอาเมาส์ลงคือใส่หน้ากากอันนี้คือเปิดไฟอันนี้ก็คือเปิดไฟอันนี้ก็คือเปิดไฟโอเคเข้าใจละเล่นเป็นแล้วเล่นเป็นแล้วเกมมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ดิโอเคโอเคก็คือแรกน่าจะผ่านสบายสบายชิวๆ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆว่าไงครับ อ่าอ้าวไม่อยู่ อ้าว ไปไหนแล้วเตงอยู่เปล่าเตง ฮัลโหลเตงอ้าวไม่อยู่แล้วอะเตง เตงไปไหนอะเตง อ้าวสวัสดีเตงสวัสดีครับเตง อ้าวเปิดเฮ้ยสวัสดีครับเตงเตงมาทำอะไรแถวเนี้ยเตงมาทำอะไรแถวเนี้ยครับปู่ อ่าใส่หน้ากาก <laughs> อ้าวอ้าวอยู่ในท่อเหรออ้าวสวัสดีครับปู่อ้าวบอลลูนบอยสวัสดีครับปู่สวยๆว่าไงครับอาเปะ วะเอะเตเตเดเดเด อะเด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 
Two thousand years later.
สวัสดีครับปู่ไอเจเอตัวเอง ไอเจเอตัวเองไอเจเอตัวเองไม่อยู่ไปไหนหมดแล้ว ขอบคุณครับตัวเองอ่ะไอเจเอเจเอเจเอ เอ๊ะเราต้องทำยังไงนะอันนี้ เกือบไป เฮ้ยเฮ้ย
No! God, please, no! No!
ไอ้เฮ้ยเพลงจะหมดหมุนหมุนหมุน เฮ้ยทำอะไรไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ยังยืนอยู่นะทำอะไรสักอย่างสิอาจารย์เออาจารย์เอตัวเอง อ้าว อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเองสวัสดีครับปูอาจารย์เอตัวเองอ้าหายไปไหนแล้วนะอาจารย์เอตัวเองเฮ้ยอ่ากล่องเพลงอ่าชีพหายแล้วโอ้ เสียงกรีดร้องช่างน่าตกใจอาจารย์เอตัวเองอาจารย์เอตัวเองอาจารย์อาจารย์เออาจารย์เอครับสวัสดีครับปูขอใส่หมวกหน่อยครับ ทำไงดีครับปูชีหายแล้วครับ <laughs> ตลกจังเลยนะเอ้ยอะไรนะ ว้าวเสียงดังจังนะ โอ้ยสวัสดีครับ
แกไม่รอดแน่
สวย มาทำอะไรกันครับตัวเองแหมไม่เจอกันนานนะคะผู้อ้าวไฟดับ มาห้องมาให้อะไรเล่ามาห้องมาให้อะไรเล่าใครเพื่อนแกไม่เล่นด้วยโว้ย
ฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม
ช่างเป็นคืนที่ดีนะคะผมอ่าจะเอตัวเองโหเต็มไปหมดเลยนะคะผมว่าแหมมายืนกันอยู่หน้าสลอนแบบนี้คิดถึงกันหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่าอ่าช่างไร้สาระจริงๆนะชีวิตนะอ่าไปไหนกันหมดแล้วนะอ่าอ่าสวัสดีครับบูแหมเป็นเพลงที่ไพเราะจังเลยนะเออ จ้าเอตัวเอง อาจารย์เอตัวเองโอ้โหเสียงดังจังเลยนะแหมเต้งมาทำอะไรแถวนี้อ่ะเขินจังเลยนะคะฟู อ๋อยังมาไม่ถึงเหรออ่ะถึงยังครับอ่ะถึงยังครับ อ่ะจ้าเอตัวเองอ่ะถึงไหนแล้วโอ้ เอาฟ็อกซี่ไม่บอกอ่ะ อ่ะโดนแล้ว อ่าเรียบร้อย เออดีนะอ่าเออดีนะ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 เออ อ่ะลืมส่องไฟนี่เองอะแหมก็ว่าแล้วเชียร์ทำไมมันชิลจังเลยนะอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจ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  จริงๆคือไม่กลัวนะตกใจเสียงตกใจตกใจเสียง jump scare เฉยๆแต่ถามว่ากลัวไหมจริงๆไม่กลัวนะคือคือจริงๆมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยดีไซน์มันก็น่ารักดีแต่แบบเวลามันออกมาทีมันชอบแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่อะคือแบบใครจะไม่ตกใจบ้างก่อน แหมดังเชียวนะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลานอกขอเวลานอก เออแมงกันอย่าเพิ่งขอเวลานอกอ่าโอเคค่อย เก้าอี้ถลายแล้ว เออเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะโอเคนะว่ะ เออ เจ้าเก่าเจ้าเดิม